ครับ สวัสดีเพื่อนๆพี่น้องชาว YouTube นะครับ วันนี้จะทำคลิปคลิปแรกเลยนะฮะ นำเสนอ เจ้า บาร์โซ่นะบาร์เลื่อยโซ่นะครับ บาร์เลื่อยโซ่ตัวนี้นี่ซื้อมาราคาสี่ร้อยกว่าบาทนะครับ ก็ผมทดลองใช้งานแล้วก็ใช้งานได้ดีทีเดียว เป็นชุดประกอบเอามาใช้กับ ลูกหมูหรือว่าหินเจียนะครับ การประกอบก็ไม่ยากนะฮะ ผมใช้เวลาประกอบไม่นานนะฮะ ประกอบกลางคืนด้วย ตัวนี้ก็จะเป็นตัวกาดที่ใช้ ป้องกันนะครับ เซฟมือของเรานะฮะ อันนี้ก็เป็นมือจับ แล้วก็ มีกระปุกน้ำมันนะฮะ ตอนนี้ใช้เป็นน้ำมัน ใช้สำหรับหล่อหล่อลื่นโซ่ตัวนี้นะฮะ น้ำมันตัวนี้ผมใช้น้ำมันเครื่องรถยนต์นะครับ นี่นะฮะ ตอนใช้งานก็ต้องเปิด จุกตรงนี้นะฮะ เป็น อ่าให้ให้อากาศระบายนะฮะ อากาศเข้าไปได้ เพราะว่าถ้าไม่เปิดนี่น้ำมันมันก็จะไม่ออกไปหล่อลื่นนะฮะ หลังจากใช้เสร็จก็ต้องปิดนะครับ นะฮะ สังเกตจะมีตรงนี้จะมีน็อตสองตัวนะครับ สองตัวเนี้ย ตอนที่เราใช้เนี่ย เกิดว่าโซ่เจ้าโซ่ตัวนี้หย่อนเนี่ย เราก็จะใช้น็อตสองตัวเนี้ย คลายน็อตแล้วก็ปรับโซ่นะครับ สองตัวที่ยึดเนี่ยพอคลายน็อตเสร็จแล้วเนี่ย เราเลือกที่จะมา ขันน็อตตัวนี้นะฮะ เพื่อที่จะตั้งโซ่